สวัสดีครับ ซ่อมกันทั่วประเทศนะครับ แต่ผมก็ยังชอบสีฟ้าอยู่ดีนะครับ ซึ่งคลิปนี้ผมจะมารีวิวการ Copy Trader ของผมนะครับ ซึ่งการเลือก Master ในการ Copy นะครับ ให้ได้ผลกำไรที่ดีนะครับ แล้วก็ความเสี่ยงที่เรารับได้นะครับ ก็มาดูผลงานของ master ท่านนี้นะครับ1เดือนที่ผ่านมานะครับ ผมก็ทำกำไรไปแล้วนะครับ701 ดอลลาร์นะครับ จากทุน 400 นะครับ ก็เท่ากับว่ากำไรเกือบจะ 200% ไปแล้วนะครับ เห็นไหมครับ จริงๆพอร์ตนี้ ทุนแค่ 300 นะครับ แต่ผมก็เติมเหลือๆไป 100 นะครับ ก็ จะดูว่า มันมีการลากบางช่วงนะครับ แต่ก็ master ก็มีการแก้ไม้บางช่วงเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ กำไรวันนี้ก็อย่างที่เห็นว่ามีการ แก้พอร์ตนะครับ แล้วก็มีการบวกนะครับ สัปดาห์ล่าสุดนะครับ ก็200 ดอลลาร์นะครับ สัปดาห์ล่าสุด ทีนี้เรามาดู ว่า master ท่านนี้ทำกำไรไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ก็เข้ามาดูได้นะครับ master ท่านนี้เปิดให้ Copy ตั้งแต่เดือนมีนาคมนะครับ วันที่ 23 มีนาคม เดือนแรกทำกำไรไปแล้ว 175% นะครับ ส่วนเดือนเมษา มีการติดลบเกิดขึ้นนะครับ ก็คือ 97% นะครับ ส่วนเดือนนี้ เดือนพฤษภาคมนะครับ กำไรไปแล้ว 300% นะครับ ก็ จาก 300% นะครับ บวกกับ 175% ก็ 475 ลบด้วย 97 นะครับ ก็จะเหลือประมาณ 400 นิดไม่ถึง 400% นะครับ ก็ถือว่าสุดยอดมากเลยนะครับ มาดูในกลุ่มดีกว่านะครับ ในกลุ่มผมเนี่ยก็โชว์กำไรกันทุกวันเลยนะครับ กับ Dollar Hunter นะครับ วันที่ 16 นะครับ ก็ มีบวกมา 120 นะครับ อันนี้พอร์ตนี้พอร์ต 2,000 เหรียญนะครับ กำไรวันเดียวนะครับ 800 เหรียญเลยนะครับ เพราะว่าเขาปรับสเกลคูณ 7 นั่นเองนะครับ ก็กำไรกันทุกวันนะครับ มีการบวกแบบคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ผมชอบพี่คนนี้มากเลยนะครับ ปั่นจากทุนนะครับ300เหรียญตอนนี้เป็น 1,200 นะครับ สุดๆเลยนะครับ ก็ใครที่สนใจ Copy Master ก็สามารถที่จะเข้ามาพูดคุยได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์กลุ่มไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ เข้ามาพูดคุยได้นะครับ ใครที่สนใจนะครับ หรือว่าใครอยากจะ Copy Master ท่านนี้นะครับ ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ Master ของเรานะครับ ก็จะให้บริการที่ Star Trader นะครับ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ